เอา อ้าย เอาไหวบ่นี่ ไหวอยู่เนาะ
ไหวไหว
สั่งหมูบ่ มันเหนียวจักไม้
สิบแปดไม้ ข้าวเหนียวสามเด้อ
อ่าข้าวเหนียวน้ำ ไหวอยู่บ่
ไหวอยู่ไหว
คือสั่งหลายแท้เอาไปใส่นี่
กินผู้เดียวนี่แหละ
อ๋อกินหลายแท้กินเบิดอยู่แม่นบ่
เบิดย่านไม่ได้กินอีก
เอ้า เป็นหยังคือเว้าจังสั่น ข่อยก็ยังขายอยู่เด้อล่ะ เจ้าก็มากินได้ เดี๋ยวข่อยเฮ็ดหมูให้ถ้าจะข้าว ยืนไหวอยู่เนาะนี่
ไหวไหว